ดีเพื่อนๆ ตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ และนี่คืออำเภอแรกเพื่อนๆที่เราจะมาวอล์กกันนะครับ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
มาที่แรกเลยนะครับ ก็คืออยากจะมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นที่ไหนไม่ได้แน่นอนครับเพื่อนๆครับ ถ้าเป็นโบราณสถานของจังหวัดสุราษฎร์นะครับ ก็น่าจะเป็นที่นี่เลยนะครับ พระบรมธาตุไชยาครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะมานะ ผมแนะนำให้มาช่วงเช้าๆสายๆนะ หรือไม่ก็เป็นช่วงเย็นนะครับอย่ามาตอนบ่ายเพื่อนๆเพราะว่าอากาศมันทางใต้เนี่ยก็คือค่อนข้างร้อนเนาะแล้วถ้าเพื่อนๆพาผู้ใหญ่มาด้วยอย่างเงี้ยพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมาเนี่ยนะครับกลัวว่าท่านจะร้อนนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณข้างอุโบสถนะเพื่อนๆก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ไม่มีข้อมูลเลยจริงๆนะเพื่อนๆมีข้อมูลเพื่อนๆบอกผมหน่อยนะว่าพระพุทธรูปสามองค์นี้นะครับ มีความสำคัญอย่างไรนะครับ แล้วเป็นพระอะไรนะครับ ดูเข้มขลังน่าดูเลยเพื่อนๆ เข้าไปดูนะ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ถูกจัดสร้างปีไหนนะครับ สาธุ ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยนะครับส่วนพระบรมธาตุน่าจะอยู่หลังโบสถ์นะครับ เพื่อนๆน่าจะอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินเข้าไปชมนะครับ เพื่อให้ทริป สุราษฎร์ครั้งนี้นะครับราบรื่นนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อให้ทริปสุราษฎร์ครั้งนี้ปลอดภัยนะครับ เพื่อให้ทริปสุราษฎร์ครั้งนี้นะครับ มีพลังบวกนะครับ ผมก็เลยเลือกนะครับที่จะเดินทางนะครับ มาสักการะบูชานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของคนสุราษฎร์นะครับ หรือจะคนทั้งใต้เลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆครับ พระบรมธาตุไชยานะครับ เพื่อนๆครับ อยู่ที่วัดพระบรมธาตุไชยาเลยชื่อนี้เลยนะครับ ชื่อเต็มๆนะครับ คือวัดพระบรมธาตุนะครับไชยาวรวิหารนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลเวียงครับเพื่อนๆอำเภอไชยาครับ เพื่อนๆผมเข้ามาช่วงเนี้ย หลวงพ่อเขากำลัง สวดอะไรอยู่ไม่รู้อะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ผมพูดเบาแบบนี้เพื่อนๆจะได้ยินหรือเปล่านะครับ ผมขออนุญาตใช้เสียงนะครับ ที่เบาแล้วก็สำรวมนิดนึงนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงผมเบาลงนะครับ เพราะว่าที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ มีหลวงพ่อนะครับกำลังสวดบทสวดอะไรสักอย่างนะครับ ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ นั่นก็คือพระบรมธาตุไชยานะครับ พระบรมธาตุเก่าแก่นะครับ คู่เมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ หรือเมืองไชยาแห่งนี้นะครับ จากการสันนิษฐานนะครับ เพื่อนๆครับ พระบรมธาตุไชยาเนี่ยนะครับ น่าจะอยู่ในสมัยช่วงอาณาจักรศรีวิชัยนะครับ ส่วนประวัติคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆครับสำหรับพระบรมธาตุไชยาเนี่ยนะครับ ก็คือจะมีสองพี่น้องนะครับ ชื่อปะหมอกับปะหมันนะครับ เป็นชาวอินเดียนะครับ เดินทางมาเทียบเรือที่วัดหน้าเมืองนะท่านเจ้าเมืองนะครับ ได้เชิญให้ปะหมอนะครับ ซึ่งเป็นช่างฝีมือนะครับ มาทำการจัดสร้างนะครับ พระบรมธาตุแห่งนี้นะครับ ซึ่งภายในนะครับจะบรรจุนะครับพระสารีริกธาตุนะครับ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ อยู่ในนี้นั่นเอง ภายหลังนะครับที่สร้างเสร็จนะครับเพื่อนๆครับ ท่านเจ้าเมืองนะครับ ก็ได้ทำการตัดมือตัดเท้าของปะหมอนะครับ เพื่อไม่ให้ไปสร้างเจดีย์ที่สวยงามแบบนี้ในในที่อื่นได้อีก แต่นายช่างประหมอนะครับก็ทนนะครับพิษบาดแผลไม่ไหวครับเพื่อนๆครับท่านก็ถึงแก่กรรมในที่สุดนะครับ และนี่ก็คือประวัติคร่าวๆครับเพื่อนๆครับของพระบรมธาตุไชยาครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆครับแล้วมีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับพระธาตุไชยานะครับในด้านไหนนะครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์นะครับบอกผมด้วยนะครับผมก็อยากจะได้เป็นความรู้ไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนเลยผมเองนะครับก็มา vlog ท่องเที่ยวนะครับส่วนเรื่องประวัติจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ทราบอะไรมากมายนะครับสิ่งที่ผมพูดไปนะครับถ้าในกรณีผมพูดผิดนะครับผมขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆที่ทราบข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้นะครับสามารถมาพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมน่าจะอยู่ที่สุราษฎร์เนี่ยนะครับเพื่อนๆครับอีกประมาณสองอาทิตย์เลยนะครับมีที่เที่ยวที่ไหนนะครับหรือว่ามีร้านอาหารร้านกินที่ไหนนะครับเพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนๆช่วยแนะนำนะครับไม่จำเป็นนะครับเพื่อนๆครับว่าจะต้องเป็นร้านที่มารีวิวกันเยอะๆไม่ต้องครับผมอยากได้ร้านที่เก่าแก่เก่าแก่ที่คนในพื้นที่ครับเพื่อนๆครับเขามารับประทานกันนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นอำเภอเมืองนะครับทุกอำเภอได้เลยนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าผมจะต้องเดินทางทุกอำเภออยู่แล้วผมอยากไปทุกอำเภอนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆมีร้านอะไรแนะนำนะครับมาแนะนำผมได้นะครับคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.